สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม ห้าโมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกุพระขายถูกนี่ก็จะเป็น อี พี ที่หกร้อยเจ็ด แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ อย่าลืมนะคะสนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทัก วันนี้ก็มีพระบ้านๆพระเก็บพระสะสมมาฝากมากมายเลยค่ะแต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อหินวัดศาลาขาว จังหวัดชัยนาท ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สภาพดี น่าเก็บ น่าบูชาค่ะ เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อหินวัดศาลาขาวสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกันภัยใบขี้เหล็กเล็กหลวงปู่แพ้วปาวโล กำแพงแสน จังหวัดนครปฐมสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เหรียญนี้เป็นเหรียญเล็กนะคะ สภาพดีค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญกันภัยใบขี้เหล็กเล็กหลวงปู่แพ้วสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะกำลังสวยเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญพระลอยพิมพ์ย้อนยุควัดอนงกทมสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะสำหรับเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญเล็กนะคะนี่ค่ะ วัดอนงนะคะ สภาพดีนะคะค่ะสำหรับเหรียญพระลอยนะคะ วัดอนงสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตอยุธยา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อผูกวัดเขาดินจังหวัดราชบุรีเสาห้าสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อผูกวัดเขาดินสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สภาพใช้ค่อนข้างที่จะสึกนะคะแต่ก็ยังพอเห็นไลๆนะคะสำหรับเหรียญนี้ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อมุมนะคะสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่นินวัดคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ ก็สภาพดีนะคะสำหรับเหรียญนี้ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่นินสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระพุทธบรมจักรวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารจังหวัดเชียงใหม่สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะสายเหนือนะคะสำหรับเหรียญนี้ค่ะสำหรับเหรียญ พระพุทธบรมจักรวัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสมเด็จพระญาณวโรดมวัดเทพศิรินทร์สภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ สภาพใช้นะคะค่ะสำหรับเหรียญสมเด็จพระญาณวโรดมนะคะวัดเทพศิรินทร์สภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสิงห์หลังพระครูสมบูรณ์วัดดอนขมิ้นปี สองพันห้าร้อยสิบสาม สภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เหรียญนี้สภาพใช้นะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อสิงห์หลังหลวงพ่อสมบูรณ์นะคะวัดดอนขมิ้นสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระครูบาธรรมชัยแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ สภาพสวยน่าเก็บน่าบูชาค่ะเหรียญนี้ก็เดิมๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญพระครูบาธรรมชัยแม่แตงเชียงใหม่สภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกบหลวงพ่อโอภาสีวัดรัตนราชบำรุงสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดิมๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อกบหลวงพ่ออาภาสีนะคะวัดรัตนราชบำรุงสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นพิเศษวัดหนองโพนครราชสีมาปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะสวยเดิมนะคะค่ะสำหรับเหรียญ หลวงพ่อคูณนะคะรุ่นพิเศษวัดหนองโพสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระขุนแผนเนื้อตะกั่วหลวงพ่อตัดวัดชายนาไม่ทราบปีสร้างสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดิมๆเลยนะคะค่ะสำหรับ พระขุนแผนเนื้อตะกั่วหลวงพ่อตัดวัดชายนาสภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชไม่ทราบปีสร้างต่อโค้ดใต้ฐานสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดิมๆนะคะสวยเดิมค่ะค่ะสำหรับรูปหล่อพระพุทธชินราชสภาพดีนะคะต่อโค้ดใต้ฐาน เดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองไม่ทราบปีสร้างสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ มีชื่อด้านหน้านะคะหลวงพ่อหลิวนะคะแล้วก็ชื่อวัดบอกนะคะ นครปฐมนะคะเดิมๆเลยนะคะต่อโค้ดใต้ฐานนะคะสำหรับองค์นี้เก่านะคะเก่ามากนะคะแต่ไม่ทราบปีสร้างนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อหลิวนะคะวัดไร่แตงทองนครปฐมสภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อตันหลวงพ่อทวดอาจารย์นองวัดทรายขาวไม่ทราบปีสร้างสภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะองค์นี้ก็เก่าๆเดิมๆเลยนะคะไม่บ่งบอกเลยนะคะสำหรับองค์นี้ไม่ทราบปีสร้างด้วยนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะอาจารย์นองวัดทรายขาวไม่ทราบปีสร้างสภาพใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น รูปหล่อเก่านะคะไม่ทราบที่ต่อโค้ดหมายเลขใต้ฐานนะคะมีชื่อบอกนะคะสำหรับองค์นี้แต่อ่านไม่ออกเลยนะคะสภาพดีค่ะนี่ค่ะมี ต่อโค้ดหมายเลขใต้ฐานนะคะแล้วก็มีชื่อบอกเห็นไหมคะแต่อ่านไม่ออกเลยนะคะสภาพก็เดิมๆนะคะสำหรับองค์นี้เลยไม่ทราบที่นะคะว่าที่ไหนนะคะถ้าท่านใดรู้นะคะมองหน้ารู้เลยก็จัดเลยนะคะกับราคาเบาๆนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะกับพระสวยๆเก่าๆองค์นี้นะคะค่ะสำหรับรูปหล่อเก่าไม่ทราบที่นะคะต่อโค้ดหมายเลขใต้ฐานสภาพสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งเก่าเนื้อโลหะผสมเก่ามากไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์น่าเก็บน่าบูชาค่ะสำหรับองค์นี้นะคะก็ไม่ทราบที่นะคะเก่านะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะก็เดิมๆนะคะได้ในบ้านมาก็นำมาฝากแบบนี้เลยนะคะค่ะสำหรับพระกิ่งเก่าเนื้อโลหะผสมเก่ามากไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธก้นกวงนะคะไม่ทราบที่เก่ามากสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ องค์นี้สวยนะคะเดิมๆเลยนะคะไม่ทราบที่นะคะด้านหลังเป็นยัน แบบนี้เลยนะคะยันยุ่งแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะถ้าท่านใดนะคะต้องการรูปภาพชัดๆเพิ่มเติมแจ้งได้เลยนะคะสวยงดงามมากเลยนะคะสำหรับองค์นี้ก้นกวงนะคะเห็นไหมคะนี่ค่ะก้นเป็นแบบนี้นะคะองค์ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังดีนะคะถือว่าสวยนะคะสวยสมบูรณ์ศิลปะก็สวยมากนะคะค่ะสำหรับพระพุทธก้นกวงไม่ทราบที่นะคะเก่ามากสภาพดีสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยค่ะเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเสือหล่อเก่าเนื้อโลหะผสมไม่ทราบที่สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะองค์นี้สวยนะคะค่อนข้างที่จะอ้วนแล้วก็ตัวพอสมควรนะคะไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะคะกำลังดีนะคะสิงก็สวยนะคะไม่ทราบที่น่าเสียดายมากๆเลยนะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดเลยนะคะค่ะสำหรับพระเสือหล่อนะคะเก่าเนื้อโลหะผสมไม่ทราบที่สภาพดีสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระยอดธงเก่ามากไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์น่าเก็บน่าบูชาค่ะ บ้านนี้นะคะมีแต่พระเก่าไม่ทราบที่นะคะเป็นพระเก็บพระสะสมนะคะก็นำมาฝากแบบนี้เลยนะคะถ้าท่านใดเห็นรู้ ที่รู้ทางก็จัดเลยนะคะกับราคาเบาๆนะคะค่ะสำหรับพระยอดธงเก่าๆไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นวัวธนูเก่าไม่ทราบที่นะคะสำหรับตัวนี้นะคะวัวธนูตัวนี้ขนาดก็พอสมควรนะคะ นี่ค่ะไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะแต่ก็ขนาดพอสมควรนะคะตามตัวนะคะก็จะมียันทั้งตัวเลยนะคะเก่ามากๆนะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดเลยนะคะ เพิ่งจะเคยได้มาเลยนะคะสำหรับวัวธนูเก่าๆแบบนี้นะคะมียันอักขระทั้งตัวเลยนะคะค่ะสำหรับวัวธนูเก่านะคะมียันทั้งตัวนะคะไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระเนื้อดินพิมพ์หลวงพ่อปานไม่ทราบที่ตามสภาพนะคะเก่าด้วยนะคะสำหรับองค์นี้ตามสภาพเลยนะคะไม่ทราบที่เลยนะคะว่าวัดไหนนะคะแต่ก็เก่านะคะเป็นเนื้อดินพิมพ์หลวงพ่อปานนะคะค่ะสำหรับพระเนื้อดินพิมพ์หลวงพ่อปานสภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระเนื้อดินนางพญาเก่ามากเลี่ยมจับขอบสมัยเก่านะคะเปิดหน้าเปิดหลังใช้นะคะพระสึกมากเลยนะคะไม่ทราบที่นะคะสภาพใช้ก็ตามสภาพนะคะสำหรับองค์นี้เห็นไหมคะเลี่ยมจับขอบแบบสมัยเก่าเลยนะคะใช้กันแบบนี้เลยนะคะเปิดหน้าเปิดหลังใช้แบบนี้เลยนะคะไม่กลัวพระสึกพระเสียหายเลยนะคะก็นำมาฝากกับทุกท่านนะคะตามสภาพเลยนะคะสำหรับองค์นี้ค่ะสำหรับพระนางพญาเนื้อดินเก่านะคะเลี่ยมจับขอบสมัยเก่าสภาพ ตามสภาพนะคะก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเก่าๆเดิมๆนะคะน่าเก็บน่าใช้เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อผงสีขาวฝังตะกรุดหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่รุ่นปลดหนี้ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะฝังตะกรุดหนึ่งดอกที่แขนนะคะเห็นไหมคะ สภาพก็สวยเดิมนะคะเป็นพระปิดตาเนื้อผงสีขาวนะคะเดิมๆแล้วก็สวยเดิมนะคะค่ะสำหรับพระปิดตา เนื้อผงสีขาวหลวงพ่อคูณนะคะฝังตะกรุดหนึ่งดอกสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญแปะลงสีเนื้อสามกษัตริย์ รุ่นบ่วงซื่อเฮงวัดศาลเจ้าจังหวัดปทุมธานีสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะเหรียญสวยเหรียญเดิมเลยนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะคะสวยมากนะคะต่อโค้ดหมายเลขด้านหลังนะคะ เดิมๆเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะกับเหรียญสวยๆพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้นะคะค่ะสำหรับเหรียญแปะลงสีนะคะเนื้อสามกษัตริย์เหรียญสวยกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อเท้ามหาพรหมเอราวัณมหาพุทธพิเศษไม่ทราบปีสร้างสมบูรณ์พร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะสวยเดิมนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะ เดิมๆแบบนี้เลยนะคะพร้อมกล่องเดิมนะคะเก่านะคะค่ะสำหรับท้าวมหาพรหมนะคะเอราวัณมหาพุทธพิเศษกนะคะไม่ทราบที่นะคะ หรือไม่ทราบปีสร้างสภาพสมบูรณ์พร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะคะไม่ทราบปีสร้างสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะพระสวยพระเดิมเลยนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะจะเก็บไว้ใช้เองมอบเป็นของขวัญของที่ระลึกก็ดีทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะคะขึ้นชื่อว่าหลวงพ่อเงินนะคะน่าใช้น่าเก็บทุกรุ่นนะคะเป็นพระหลักเลยนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะวัดบางคลานโพทะเลพิจิตรพระสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระสังกจายมหาลาภหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีกระไหลทองสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะสวยเดิมนะคะสวยเดิมแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะกระไหลทองเต็มนะคะ เป็นพิมพ์แบรับทรัพย์เลยนะคะเห็นไหมคะสวยมากๆเลยนะคะแล้วพระสังกัจจายของหลวงพ่อแพรนะคะสวยมากน่าใช้มากเลยนะคะเห็นไหมคะ แบรับทรัพย์นะคะค่ะสำหรับรูปหล่อพระสังกัจจายหลวงพ่อแพรกระไหลทองสวยๆนะคะพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นพระกิ่งจักรพงศ์ครบหกรอบเจ็ดสิบสองปีพระเทพวิริยาภรณ์เจ้าอาวาสวัดหัวลำโพงนะคะพระอารามหลวง ใต้ใต้ฐานนะคะสำหรับองค์นี้ใต้ฐานจะมีลายเซ็นนะคะที่สำคัญกิ่งดังมากเลยนะคะพระสวยเดิมๆพร้อมกล่องเดิมเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะเห็นไหมคะพระสวยมากเลยนะคะศิลปะก็สวยนะคะสำหรับองค์นี้นี่ค่ะมีลายเซ็นใต้ฐานนะคะ ศิลป์สวยนะคะงดงามนะคะ ที่สำคัญกิ่งดังนะคะถือว่าสวยสมบูรณ์พร้อมกล่องเดิมแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะค่ะสำหรับพระกิ่งจักรพรรดินะคะครบหกรอบเจ็ดสิบสองปีนะคะสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับพระสวยๆเดิมๆค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกัน ขอบคุณมากค่ะ